รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
อีสุ เว สุ อีสุ เว สุ อีสุ เว สุ สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาอีกครั้งในตำนานแห่งความเชื่อ ล้านเรื่องเล่า ในช่วงแรกครับ อาจารย์โอ๊คเล่าเรื่องจะพาท่านผู้ชมไปพบกับความศรัทธาแห่งองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ และศิลปะ ในอักขระ อักขระในเลขยันต์ อาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชา เรื่องราวนี้เป็นอย่างไรติดตามชมครับ อาจารย์โอ๊คเป็นอีกหนึ่งท่านที่มีความศรัทธาต่อองค์ท้าวเวสสุวรรณเป็นอย่างมากความศรัทธาในความเชื่อการเปลี่ยนแปลงเส้นทางของชีวิตจึงเกิดขึ้นจากสื่อมวลชนสู่นักธุรกิจจากนักธุรกิจมุ่งสู่เส้นทางแห่งพุทธะจนปัจจุบันอาจารย์โอ๊คเป็นผู้นำในการประกอบพิธีกรรมการบวงสรวงต่อองค์เทพเทวาโดยเฉพาะการอัญเชิญญาณบารมีแห่งองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ
อาจารย์โอ๊คครับถามเลยนะครับ รู้จักและศรัทธาองค์ท้าวเวสสุวรรณตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้ยปอน เราต้องย้อนเลยนะเรื่องนี้
ครับ
เราเป็นคนที่มาจากศาสนาอื่นอยู่ช่วงหนึ่ง
เมื่อก่อนนับถือศาสนาอื่น ยังไม่ได้เป็นพุทธ
ใช่
ครับ
นับถือศาสนาอื่นมาอยู่มัน17 ปี
17 ปีเลยเหรอ
17 ปี
โอ้ ครับ
เฮ้ยเกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ยังไงครับ
ตัวเราเองเนี่ย เขียนคอลัมน์เป็นสื่อ เขียนคอลัมน์อยู่
คือที่รู้จักมาเนี่ยอยู่ในคร่ำหวอดในวงการสื่อ
สมัยนั้นเนี่ยคือนอกจากเขียนคอลัมน์ พวกรถยนต์
ครับ
มันมีคอลัมน์หนึ่งคอลัมน์พระ น้องที่รู้จักเนี่ยเขาก็ส่งคอลัมน์มาให้เราลงหนังสือพิมพ์นะเราอ่านดูมันเป็นคอลัมน์เกี่ยวกับเรื่องของการจุดเทียนระเบิดดวง
ครับ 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 อืม
ด้วยความสงสัยจริงๆปอน
ครับ
เราสงสัยว่าการจุดเทียนระเบิดดวงมันคืออะไร
ครับ
มันแก้ดวงได้เหรอมันสามารถช่วยคนได้เหรอ
ครับ
เข้าไปศึกษาเข้าไปหาเลยเข้าไปสถานที่
อืม
ที่ต้นกำเนิดของศาสตร์ทางนี้
ครับ
เราก็ไปที่สถานธรรมแห่งหนึ่ง
ไปศึกษาหาข้อมูล
ไปเจอแม่ชี มันอยากรู้มันอยากเจาะ
คือสื่อมวลชนเนี่ยต้องอยากรู้อยากเห็นอยากเจาะลึกอะไรอยู่แล้ว
เออ เออ บวชเลย
โอ้
เออ
คุณนี่ต้องอยากรู้ถึงขนาดต้องเข้ามาบวชเพื่อเรียนรู้เพื่อศึกษาเลยฮะ
เออเออ
บวชกี่พรรษา
ไม่เยอะประมาณ4 เดือนสิ่งที่ประทับใจที่สุดที่ มันมาแบบเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราไง
อ่าฮะ
เชื่อไหมปอนขณะที่เราบวชหรือเรานั่งกรรมฐานอยู่เสียงมันมีเสียงที่เกิดขึ้นในตัวเรา
ครับ
หูข้างขวาเราเนี่ยเราได้ยินเสียงเหมือน เป็นเสียงที่แบบเหมือนคนมา เป็นกลุ่มใหญ่ๆ คลอสวดมนต์อยู่ตลอดเวลา คลอสวดมนต์อยู่ตลอดเวลา
อ่าฮะ
แล้วยิ่งเรามีสมาธินั่งสมาธินั่งกรรมฐานไปปุ๊บเสียงกลับดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้น
ดังขึ้นเรื่อยๆ
พอจิตเราว่างๆปุ๊บมาแล้วแว่วมาแล้ว
โอ้แล้วรู้ไหมว่าที่มาที่ไปของเสียงคืออะไร
เนี่ย คือเราก็เริ่มสงสัยเริ่มปฏิบัติขึ้นปฏิบัติขึ้นจนมาครั้งหนึ่งเนี่ยเหตุที่เกิดขึ้นกับตัวเราสมัยที่เราบวชเนี่ยทุกวันโกน
อืม ครับ
จะมี2 ครั้งที่เกิดขึ้นกับตัวเรามันมีเลือดไหลออกมาจากในร่างกายของเราอะ ในร่างกายของเราอะคือเลือดออกมาจากรูขุมขนแต่ที่แปลกที่สุดคือเขาจะไหลออกมาในขณะที่เราส่งน้ำในปัจจัยเป็นพระนะเขาจะเรียกว่าส่งน้ำ
ครับ อืมครับ
เราก็เลยไป ปรึกษากับพระพี่เลี้ยงพระอาจารย์
ครับ ครับ
ท่านบอกว่าสิ่งเหล่านี้คือเขาล้างให้กับพระ เราก็นั่งคิดน่าจะใช่เพราะว่า
อืม
เลือดที่ออกมาเป็นเลือดแบบ ดำๆอ่ะเลือดผสมดำๆอ่ะ
ถ้าจะว่าไปแล้วเหมือนกับ โดนขับของที่ไม่ดีออกมาจากร่างกาย
เราสึกมาเนี่ย เราก็ยัง สวดมนต์ทำวัดอยู่เหมือนเดิม
อืม
การสวดมนต์ครั้งนี้ของเราเนี่ย มันแปลกขึ้นกว่าเดิมแปลกขึ้นกว่าตอนบวชเอง
ยังไงครับ
มีคาถาบทหนึ่งของทางด้านขององค์สมเด็จพระพุทธจารย์โต
คาถาชินบัญชร
ถูกต้อง
เป็นไงฮะเป็นไง
พอสวดไปนับวันยิ่งมากขึ้นมากขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราคือ จิตที่อยู่ภายในของเราเนี่ยตัวมันเย็นหน้าอกมันเย็น พอไปนานๆหลายๆวันเข้าสวดซ้ำไปซ้ำมาอะไรเข้า น้ำตาไหล
อืม
มันเป็นความเชื่อไงน้ำตาไหลนี่เราไม่ได้ร้องไห้นะแต่มันเกิดอะไรไม่รู้
อ่า อ่าฮะ อ่า
จนสุดท้ายเรารู้ว่าเขาเรียกว่าความปิติที่เกิดขึ้นชีวิตเราเริ่มเปลี่ยนปอน
ครับ
ชีวิตเริ่มเปลี่ยนจริงๆนะจากการที่เรา เป็นนักข่าวคนหนึ่ง กลายมาเป็นเจ้าของรายการจากการเป็นของรายการในทีวีดาวเทียม กระเด้งกลับมาทำเรื่องฟรีทีวีจากฟรีทีช่องหนึ่งจนทุกวันนี้มาอยู่ช่องอมรินทร์ทีวี
ก็คือมีพัฒนาการอย่างที่เคยเห็นรู้จักกันมาเนี่ยก็เริ่มมีพัฒนาการในทางที่ดีขึ้นเจริญขึ้นเรื่อยๆ
อืมอืม
จากความศรัทธาในองค์ท่านและท่านก็จะมา
อืม ใช่
แสดงว่าท่านคอยเมตตาช่วยเหลือมาตลอดอย่างนี้เป็นไปได้ไหม
ในความเชื่อของเราเลยปอนทุกอย่างที่เราทำมาได้เนี่ย เหมือนว่าเรามี back เนี่ย back อยู่ข้างหลังแบบเนี้ย back แบบเนี้ยเหมือนเรามี back คอยหนุนคอยดันคอยป้องกัน ใครเข้ามาทำร้ายป้องกันหมด
อืม
องค์ท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ย ท่านคือทางด้านของเทพเทวาที่จะเป็นผู้ปกปักรักษาพระพุทธศาสนาให้ครบ 5,000 ปี
อืม
นะครับ ท่านจะเป็นผู้ที่มาดูแล ความสงบสุขของโลกมนุษย์
ครับ
ท่านจะมาปกปักมวลมนุษย์ทั้งหลาย
อืม
ในปีนี้ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่า 2-3 ปีนี้เราเกิดเหตุการณ์บนพื้นโลกเป็นอย่างมากทั้งโรคระบาดทั้งสงครามนะครับ
อืม
และประจวบเหมาะในเรื่องของปีนี้เป็นปีของเขาเรียกปีนักษัตริย์ปีขานนะครับที่มีความแรงมาก
ใช่ ครับ
นั่นคือองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณมีบทบาทลงมาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์จริงๆช่วยเหลือจริงๆและอย่าลืมว่าท่านเองเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นเจ้าแห่งภูตผีปีศาจไม่ใช่ให้เป็นเจ้าแห่งยักษ์อย่างเดียว
อืมอืม
ท่านคือเจ้าแห่งทรัพย์
โอ
ดูแลทรัพย์สมบัติทั่วโลก
้ ครับ
ฉะนั้นใครบูชาองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณหรือศรัทธาในองค์ท่านเนี่ยก็หมายความว่าจะสามารถปกปักรักษาในเรื่องของคุณงามความดีปกปักรักษาภูตผีปีศาจและยังจะมีความร่ำรวยเกิดขึ้น
คาถาเนี่ยอย่างเช่น ที่เคยได้ยินมาเนี่ย
อืม
คาถาบูชาของท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
อืมอืม
ที่ว่าเวสสะพุทธะเนี่ย
อืม
และมีตอนได้ยินว่าตอนไปบวงสรวงเนี่ยมีคาถาหนึ่งทำไมถึงใช้คาถานี้
อืม คืออย่างนี้ เราต้องรู้ว่าเวสสพุทธะเนี่ยภาษาปัจจุบันเนี่ยคือหัวใจแห่งองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
นะครับแต่ภาษาที่ทางด้านของอาจารย์เองใช้ ในสมัยบวชเนี่ยอาจารย์เองเนี่ย ไปที่จังหวัดศรีสะเกษไปเจอหลวงปู่ท่านหนึ่ง
ครับ
นะครับเป็นพระอริยสงฆ์และเป็นพระผู้ปฏิบัติเชื่ออาตมาเหอะ คาถาบทนี้เป็นคาถาที่อาตมาได้มาเป็นสมัยในเรื่องของกรรมฐานเยอะๆหัวใจหลักของท่านท้าวเวสสุวรรณเป็นภาษาโบราณแท้ๆจะใช้คำว่า
ครับ
อิสุเวสุ เป็นคำที่เราเนี่ยก็นำมาใช้แต่เราก็อย่าทิ้งคำว่าเวสพุทธะไปเพราะเป็นคาถาสากลที่เขาใช้อยู่ทั่วไป
ครับ อืม ครับ
เราถึงเอามามิกกันรวมกันใช้คำว่าอิสุเวสุเวสพุทธะอิสุเวสุเวสพุทธะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าทางด้านของ องค์ท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ย ท่านจะมาแรงจะเป็นที่นิยมของชาวบ้านทั่วไปในขณะนี้
ครับ
แต่เรื่องราวที่เราทำมาทุกวันนี้ เราวางกันมาเนี่ย 3-4 ปีแล้วทำสิ่งต่างๆที่เป็นสัมมาอาชีพของเราเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อถวายพระองค์ท่าน
ครับ
สิ่งที่เราทำคืออะไร
คืออะไร
หนึ่งเนี่ย เราสร้างบทเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมา
ครับครับ
ซึ่งบทเพลงนี้สอดแทรกในเรื่องของบทสวดเข้าไปด้วยบทสวดโบราณทั้งหมดเลย
โอ้
เข้าไปทั้งหมดเลย ฉะนั้นอย่างนี้ท่านผู้ชมปอน
ครับ
คาถาบทนี้ จะให้ท่านผู้ชม ได้ฟัง
ครับ
และได้ชมเรื่องราวของท่านท้าวเวสสุวรรณทั้งหมด
โอ้ ดีฮะ
มีของดีๆให้กับท่านผู้ชมแน่นอน
ครับ
นะครับ
ครับ
สัปดาห์หน้าเราต้องมาพบกับ ในเรื่องราวของ MV และ บทเพลงท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
โอมพะยะนะยะ กะยะพะตัง กะรุ
องค์จอมเทพเจ้าแห่งยา คอยปกปักและรักษา
ศิลปะภาพพิมพ์แบบโบราณ ศิลปะแห่งอักขระเลขยันต์ ศิลปะหัวใจแห่งองค์ท้าวเวสสุวรรณ โดยอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชามหายันรวย จัดสร้างโดยอาจารย์โอ๊คแอดไทม์ โทร 0927991982 อีสุ เวสุ อีสุ เว เปิดตำนานความลี้ลับเจาะลึกถึงความเชื่อบารมีแห่งองค์ท้าวเวสสุวรรณโดยอาจารย์โอ๊คแอดไทม์ทุกวันพุธเวลา 5 ทุ่มตรงในรายการล้านเรื่องเล่าอมรินทร์ทีวี มหาราชิกา อาวุธ หิสโท ท้าวเวสสุวรรณ